ในวันนี้นะครับเราก็เริ่มเดินท่อเมนนะครับที่เป็นท่อเมนระบบดับเพลิง ของโกดังเก็บสินค้านะครับ อันนี้เป็นท่อเมนขนาดสิบนิ้วนะครับผม อันนี้เราก็ใช้เป็นประกับกรุ๊ปนะครับในการต่อนะครับ เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆไปรับชมในการต่อตัวประกับด้วยนะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อท่อนะครับ อันนี้ความยาวก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเมตรนะครับ เราต้องไปจ้ำกับ ชุดเมนนะครับในโกดังหลังเก่านะครับ อันนี้นะครับก็คือเราก็ใส่ลูกยางนะครับเข้าไปก่อนนะครับผม เป็นลูกยางที่เป็นชุดของประกับนะครับ แล้วเราก็ทำการวางท่ออีกหนึ่งเส้นนะครับชนกันนะครับ แล้วเราก็ขยับนะครับให้ลูกยางนะครับแบ่งครึ่งนะครับผม แบ่งครึ่งลูกยางนะครับทั้งสองท่อนะครับตรงปลายทั้งสองท่อ ตรงปลายของท่อนะครับเราก็ทำการ กรุ๊ปนะครับที่เป็นเป็นร่องไว้แล้วนะครับที่เราจะใส่ชุดประกับ อันนี้ก็เป็นสไลด์นะครับให้เกิดความลื่นนะครับตอนที่เราใส่ประกับเพราะเราอาจจะได้ขยับนะครับผม ไม่ให้ลูกยางเกิดการฉีกขาดนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เราก็ใส่ตัวประกับเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าร่องพอดีนะครับก็จะมีร่องล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ